สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาดู หลวงพี่กวนข้าวทิพย์นะครับที่วัดหนองบัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม บรรยากาศนะครับผม การกวนข้าวทิพย์นะครับของเนนนะครับผมที่วัดหนองบัวนะครับในเมืองสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่หลวงพี่กำลัง ยืนกวนอยู่นะครับ
ฟังได้ตลอด
นี่เนนฝั่งนี้เนนครับ
อันนี้บลูทูธ
สลับกันกวนใช่ไหมเนน สลับกันกวน
สลับกันกวนกันพอ
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวผมขอผมขอกวนด้วยได้ไหม
ได้
อ่าเดี๋ยวให้เนนถือถือกล้องให้หน่อย
คือต้องให้โยม
อ่าเดี๋ยวถือกล้องให้ ผมหน่อยครับ
เดี๋ยว เขากวนยังไงครับ
กวนนี้ใช่ไหม
เจนพรวนวนรอบ ใครเห็นอยู่ไหม
มันดับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการกวนนะครับผม
ใช่แล้วก็วนวนรอบ
กวนกวนกี่รอบใช่ไหม
เพราะนั้นมันจะไหม้
ตรงไหนครับ
ต้องพยายามกดกดให้ถึงกลางแล้วก็กวน
อ๋อ
เจนพรงัดแล้วเจนพรงัดขึ้นแล้วก็ พอข้างล่างมันจะได้ขึ้นมาข้างบน
อย่างนี้ใช่ไหม
ใครใครแล้ว เปลี่ยนนะ
เจนพร
จะได้ครับ
งัด
เดี๋ยวฝา
ก็งัดขึ้นเจนพรก็วน ตรงนั้นข้างล่างมันจะไหม้
ต้องกวนตลอดเวลา
เจนพรต้องตลอด
ไอโล่นี่มันกันได้แค่สองครั้งเหรอ ไอโล่นี่มันกันได้แค่สองครั้งเอง
นี่หัดกวนกวนครั้งแรก
ก็
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับที่กวน
ปีนี้ทำสี่กระทะ
โอ้สี่กระทะเลยเหรอ
เจนพรนี้จะสองกระทะละประมาณหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
เจนพร เขาต้องเป็นแบบนั้นให้มันมันออกให้น้ำมันออก
ให้มันออก
อันนี้ก็เริ่มเริ่มจะมีแล้ว
ครับเดี๋ยวให้เรียนมากวนเดี๋ยวผมจะได้สัมภาษณ์หลวงพี่
ไม่หมด
นะฮะอ่ะเดี๋ยว
เยอะพี่
อ่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หลวงพี่ต่อนะครับ อันนี้กวนกวนกี่ชั่วโมงครับหลวงพี่
ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเจนพร
ห้าถึงหกชั่วโมงใช่ไหม ต้องกวนพลิกตลอดใช่ไหมหลวงพี่
ต้องพลิกต้องคลุกตลอดเจนพร
น่าจะเริ่มเป็น
อ๋อ
ก็เปลี่ยนสลับกันบ้างให้เนรมาเปลี่ยนสลับกัน
วันนี้กวนกี่กี่กระทะครับ
อันนี้กำลังเข้าสองกระทะเจนพรแล้วก็เหลืออีกสองกระทะ
อ๋อเหลืออีกสองกระทะใช่ไหม
ใน ในช่วงประมาณช่วงบ่ายสองเจนพรอีกรอบ
อ๋อทั้งวันแหละวันนี้เนาะ
ทั้งวันเจนพร
ครับกวนกวนกวนต้องให้น้ำมันออกใช่ไหมหลวงพี่
เจนพรต้องให้มันมันออก
ข้าว
เดี๋ยวเรามาดูกระทะด้านนี้บ้าง นี่ต้องน้ำมันออกแบบนี้ครับผมนี่นี่ หอม
นี่น้ำอยู่นี่
วันนี้วันนี้วันนี้มีเนนนะครับผมนะเนนก็ พากันช่วยกวนนะครับเมื่อกี้ผมก็กวนดูแล้วนะครับผมก็ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับทุกคนนะครับก็บรรยากาศนะครับที่วัดหนองบัวนะครับผมวันนี้ก็ มา <laughs> มาลองกวนข้าวทิพย์ดูนะครับ ครับก็จะมีญาติมีโยมนะครับผมนะฮะญาติโยมนะครับมา มาที่วัดนะครับแล้วก็มาช่วยเอ่อกวนข้าวทิพย์กันนะครับผมวันนี้ นะครับ ก็วันนี้กวนทั้งหมดเอ่อสี่กระทะนะครับผมสี่กระทะนี่สองกระทะนะครับเหลืออีกสองกระทะนะครับน่าจะเสร็จราว เอ่อประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับวันนี้นะ นะครับมีเพลงฟังด้วยครับทุกคน นี่ เดนก็พากันนั่งนะครับกวนกัน นะครับทั้งวันเลยครับวันนี้ นะครับ อ่ะเนนก็พากันนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะสลับกันกวนครับผม เดี๋ยวเนนจะสลับกันกวนนะฮะ มีวิธีกวนด้วยนะครับวันนี้
เอ็นเอาไอเอาไอเนนเอาทัพพีมันนี่เดี๋ยว
คือข้าวทิพย์นี่ เนนกับพระต้องกวนนะครับผมนะครับถ้าอย่างนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม <laughs> นะอันนี้ฮะ เรียกว่าข้าวทิพย์นะฮะ
คุณน้อยตาคุณ ตาอะไรคุณ
งัดจากข้างล่าง
แล้วแต่เพิ่งเคยเห็นบอทที่มัน
การกวนนะ
มันกระโดดอะไรแหละ แค่ตอนแรกเลยพอต่อมามันก็ยืน ไม่ตอนแรกมันกระโดดยืนพอต่อมายืน
ส่วนด้านนี้ก็น้ำมันออกเยอะแล้วครับเนี่ย
เขาปรับให้อะไร
กวนนานๆก็น้ำมันก็จะออกแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผม
มันปรับตรงไหนมันไม่มีปุ่มให้ปรับเหรอ
จะบอกมันอ่ะ
กวนต้องกวน ถึงข้างล่างนะครับถ้าไม่ถึงเดี๋ยว
เอามันเล่นก่อนเนี่ย
กระทะจะไหม้นะครับผม
เอาปรับแล้วแหละ
เดี๋ยวข้างล่างก็จะไหม้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
ไม่ยากกว่านี้ โดดไม่ได้ ระดับสีแดงเหรอ
ด้านนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมหลวงพี่
ประมาณชั่วโมงกว่า
อีกหนึ่งชั่วโมง
เรากินได้
กวนอีกหนึ่งชั่วโมง
โอ้
<laughs> กวนอีกหนึ่งชั่วโมงครับผม เริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
แต่คอเหมือนเดิมขอไว้เหมือนเดิมไหม ขอไว้ด้วย
เณรก็พากันนั่งครับผม
ไม่ได้
บุญ บุญบอก
เขาสามารถปรับ
อ่ะโอเคครับผมบรรยากาศนะครับการกวนข้าวทิพย์นะครับก็จะมีทั้งเณรทั้งพระนะครับผมวันนี้ก็มาช่วยกันกวนข้าวทิพย์นะครับเมื่อกี้ผมก็กวนแล้วนะครับผมนะฮะก็กวนครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับวันนี้ นะครับบรรยากาศที่วัดนะครับผม ที่วัดหนองบัวนะครับวันนี้ก็เอ่อก็มากวนข้าวทิพย์กันนะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ